มาเลย คนที่เป็นเจ้าภาพมันน่ะ อย่าขอเถอะ หนูไหวอยู่ไหม หนูไม่ได้เป็นอะไร หนูก็ไหวอยู่นะเนี่ย
ก็เจ้าภาพเขาชอบไงเราเล่นกันดี
ชอบก็คือชอบพูดจริงก็คือพูดจริง
ก็เราก็ต้องเล่นให้ดีเขาชอบเราก็เล่นไปติดกันไม่ว่ากี่คืนเขาขอเราก็ต้องเล่น
โอ้ยพี่แต่ว่าหนูโอเคมากเลยพี่นะหนูรักพี่รักจริงๆ
กูช่วยถือให้เป็นอะไรล่ะ
ทำไม
ช่วยถือให้
เอาไปเก็บไปไหน
คือทั้งงานนะเข้าใจกันอยู่สองคนนั่นแหละ ขอบคุณ
ปรบมือต้อนรับดำดงหน่อยจ้า
เสียงหน่อยแล้ว
นี่ขอเสียงพิเศษทั้งหมดเป็นดำดงครับ
เฮ้ย
เอาควายดำดงโอ้ยอยู่ในป่าใครก็รู้เอาควายดำดงเอ้ยอยู่ในป่าตาพ่อเนี่ยพูดไปยังไงอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยไม่รู้จัก
รีบจังหวะมา
ออกมาพาเอ้ยข้ามกาย ออกมาพาเอ้ยข้ามกายเจ้าคุณอะไรนี่หน่อยนี่ไงเอ้ยเอ้ยยังไม่จ้า
และแล้วเธอก็บ้าตลอดชีวิต
เอ้ย โอ้ยหนูชื่อว่าอะไร ฟังเสียงเลย ไป
ไปแล้วครับตอนนี้ นางดำดงตามหาเนื้อคู่ ส่วนนางแองจี้ตามหาพานทอง ตอนนี้ยังไม่ถึงพานทองครับเพิ่งถึงสวนแตงจังหวัดสุพรรณบุรี เอา เอ้ และแล้ว
พานทองพานทองจ๋ามาแล้ว
What? What?
เจอมันอีกแล้วอีตัวนี้ รับรางวัลก่อนด้านหน้าเวที
เป็นอย่างนี้แต่งตัวกันมาเนี่ยนะ
โอ้โห ไม่จะโว้ย กูไม่อยากจะรู้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าคนสุพรรณบ้าตามมึงไปด้วย ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับดำดงนะครับขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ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 
ดง
เออ
ขอบคุณครับผมครับผมครับ ระวังนะครับเอาค่อยๆค่อยๆครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รับรางวัลรับรางวัลด้านหน้าเวทีกับน้องดำดงครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้นะครับ
แม่เว้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
คือทั้งงานนะเข้าใจกันอยู่สองคนนั่นแหละ ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจนะครับนะครับขอบคุณมากครับผม
ยากับ
ทางด้านซ้ายด้านขวานะครับใครจะถ่ายก็รีบถ่ายนะครับเขาอาจจะไม่อยู่ให้ถ่ายแล้วก็ได้
ยา โอ๊ย
ก็ต้องไปงานอื่นไง
อ๋อ
เอาทางนู้น
เอ้ย
ขอบคุณทางด้านนู้นรับรางวัลรับรางวัลรับรางวัลก่อนครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ครับครับขอบคุณ
ไม่น่าเชื่อว่าคนจะรอดูมึงคนเดียวขนาดนี้ แน่น หนาแน่น
ให้รางวัลได้นะครับให้รางวัลได้นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปตอนหลังได้นะครับ
เออ
ไว้ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปตอนหลังได้นะอะไรอ่ะ
เอาดำดง นี่ครับรับรางวัลไปแล้วตอนนี้หลวงพ่อขอประชาสัมพันธ์นะครับปรากฏการณ์นะครับดำดงฟีเวอร์นะครับ
อุ้ย
เลยต้องมาเจอกับตัวแม่ ดำดงประทะแม่แก้วหน้าม้านะครับงานจัดขึ้นที่อยุธยาซิตี้พาร์คฮอลล์นะครับ
ค่ะขอบคุณ
วันที่ 16 มิถุนายนนี้นะครับพี่น้อง เริ่มแสดงบ่าย 3 โมงนะครับพี่น้องเป็นต้นไป ติดตามรายละเอียดนะครับการซื้อบัตรกลุ่มปิด และการจองที่นั่ง ได้ที่เบอร์นะครับแบงค์สอนนะครับพี่น้องฝากไปด้วยครับนี่นางดำดงปะทะแก้วนามาโอ้โห
รับรางวัลรับรางวัล
เฮ้ยคงโคตรสนุกครับพี่น้อง
ให้เราติดตามชมกันนะครับผมดำดงกับแก้วหน้าม้าปะทะกันนะครับกูช่วยถือให้เป็นอะไรล่ะ ช่วยถือให้
เอาไปกันไปเลย ไอ้หมอ
อันนี้กูผิดอะไรกูกลายเป็นหมาเฉยเลยเนี่ยเฮ้ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
รับรางวัลรับรางวัลนะครับขอเวลาสักครู่นะครับ ถ่ายรูปไว้รอตอนเลิกได้นะครับผมเดี๋ยวดำดงจะไปจัดบูธอยู่หน้าเมนรอครับ สวัสดีครับคุณดำดงเอาไปรับรางวัลเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
พี่ไม่ต้องสวัสดีหรอก10 คืนเลย
มันเป็นมารยาทครับที่ผมเจอคุณผมต้องสวัสดีครับเพราะว่าผมเห็นข้างหลังคุณแล้วสวยขนาดนี้คนลุมถ่ายรูปขนาดนี้ผมก็เลยอยากจะรู้จักคุณให้มากขึ้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับรับรางวัลรับรางวัลให้เสร็จก่อนนะครับอย่าหาว่าล่าช้าเลยนะครับผมขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
รับรางวัลได้นะครับเรื่องถ่ายรูปเดี๋ยวตอนเลิกถ่ายเต็มที่เลยนะครับตอนนี้
รับรางวัลได้ครับ ได้ครับ
เรื่องจะได้ดำเนินต่อไปนะครับ
ครับครับครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องชาว
ปลาปลื้มใจแทนดำดงเนอะคนต่อแถวให้เลยเนอะ
อำเภอสวนแตงนะครับ
คนนู้นก็ให้คนนี้ก็ให้ไอ้คนยืนว่างๆไม่มีใครเรียกกูเลย
โอ้โหน้อยใจ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ออกมาแล้วโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนะครับคุณพี่ขาขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยทั้งงานมีคุณพี่เนี่ยดูลิเกเป็นคนเดียวนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะทำไมพี่อ๋อแบงค์นี้มันยังไม่สุกนะพี่นะ มันต้องไปบ่มก่อนหรือยังไงอ่ะแบงค์ไหนครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้เลือกถ้าให้เลือกหนูเอา2 ใบค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องที่ชมไลฟ์สดนะครับอยู่ทางบ้านตอนนี้ 29,000 นะครับ142 ท่านนะครับขอบคุณนะครับฝากติดตามนะครับในเพจของพลเอกแบงค์สอน
โอ้ย จะทะลุ30,000
เมื่อคืน 35,000 นะครับ
คนเยอะมากเลย
เอาดำเนินเรื่องต่อไปเลยจะได้ไม่ช้า
ครับผมจัดไปครับสวัสดีครับ
สวัสดี
มึงเว้นพ่อกูไว้คนนึง สวัสดีครับคุณผู้หญิง
โอ๊ยไม่ต้องสวัสดีนะ
ไม่ทราบว่าคุณ
ชื่อว่าดำดง มาเดินคนเดียวก็ไม่กลัวนะ
มึงคุยกับใครอ่ะ
เอ้าหนูคุยกับพี่ไง
เอาคุยกับผมแล้วครับ
ใช่ถูก
คุณผู้หญิงครับ ผมเจอคุณทุกคืนเลยผมรู้สึกว่าผมเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อคู่คุณก็ได้นะครับ
โอ๊ยไม่ต้องเป็นนักคนหรอกเว้ย
คุณเป็นอะไรเสียงเครือ
น้ำคาญ
รำคาญใคร
น้ำคาญพี่เนี่ย
จะมารำคาญอะไรผมนะผมเพิ่งจะมาเจอคุณเนี่ย
พี่ไม่ต้องพูดหรอก
ทำไมมันเป็นอะไร
หนูไม่ได้เป็นอะไร
ไหวไหมเนี่ย
พี่ก็ถามอยู่นั่น หนูก็ไหวอยู่นะเนี่ย
ก็เจ้าภาพเขาชอบไงเราเล่นกันดี
ชอบก็คือชอบพูดจริงก็คือพูดจริง
ก็เราก็ต้องเล่นให้ดีเขาชอบเราก็เล่นไปติดๆกันไม่ว่ากี่คืนเขาขอเราก็ต้องเล่น
มาเลย คนที่เป็นเจ้าภาพมันน่ะ อย่าขอเถอะ หนูไหวอยู่ไหม โอ้ยพี่แต่ว่าหนูโอเคมากเลยพี่นะหนูรักพี่นะจริงๆ
มึงนี่ไบโพล่าปะเนี่ยเฮ้ย ตามอารมณ์ไม่ทัน คุณครับ เราคุยกันมาพักแล้วผมยังไม่เคยเห็นหน้าคุณเลย
ว่า ไม่ต้องอยากเห็นเหรอ
ผมอยากเห็นหน้าคุณจริงๆจังๆเลยนะครับหันหน้ามาได้ไหมครับคุณ
ไม่ นี่ก็ตบหน้า
คุณดำดงครับ กลิ่นตัวคุณนี่หอมเหลือเกิน ไม่ทราบว่าคุณใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไร
พี่พรบ
ผมชอบครับอะไรเค็มๆเนี่ยผมกินหมดแล้วครับ
ใช่ใช่
หันหน้ามาได้ไหม
ยาวมาก
ผมอยากเห็นหน้าคุณจริงๆนะครับคุณดำดง
ทะลึ่ง อย่าทะลึ่ง
หันหน้ามาได้ไหม
ไปเขาหน้าแหกคิ้วแตกเลือดสาด
ผมอยากจะรู้จักคุณให้มากขึ้นจริงๆนะคุณดำด่ง
ไม
ไม่รู้คุณคันอะไร
โอ้โห คันเลยคันเลยคันยิกเลย พี่ ทะลึ่ง โอ้โห เดี๋ยวหนูแกล้งมันจะเสียเวลามาก
เอาแล้วครับ
หันหน้ามาได้ไหมครับคุณ
ได้สิ
เริ่มคันแล้วครับ
แต่ว่าพี่เป็นแฟนกับหนูนะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงก็จริงเฮ้ยจริงสิ
คือถ้าเกิดเจอหน้ากันนี่คือเป็นแฟนกันเลย
ใช่พูดจริงก็คือพูดจริง
มาเลยครับผมยินดีน้อมรับ
หนึ่ง สอง สาม
อ้าวอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย